ฮัลโหล
เขาบอกว่าระบบนี้เป็นระบบการควบคุมด้วยประสาทสัมผัส การควบคุมด้วยประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัสของมนุษย์มีกี่อย่างครับ กี่อย่าง
ห้าอย่างครับ
5 อย่างนะ ก็คือมีตาใช่ไหมฮะ
ตาหูจมูก
มีหู จมูกลิ้น
ลิ้น
แล้วก็กาย 5 อย่างถูกไหม
กาย
ถ้าเราหนาว แล้วเราไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นนะ
ตายครับ
หรือร้อนแล้วเราไม่รู้เงี้ยเราเดินเข้าไปแล้วก็ผิวหนังก็นั่นหมด เคยดูไอ้ Terminator ไหม ภาคที่2อ่ะ ที่คนเหล็กมันช่วยนั่นอ่ะแล้วมันก็ลากไปพวกโรงหลอมอ่ะ ผู้หญิงเขาบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ร้อน คือคนเหล็กมันไม่กลัวมันเข้าไปเลย ก็นึกว่าปลอดภัยใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้นี่ร้อนมาก อันนี้คือสื่อสารระบบด้วยประสาทสัมผัส ร้อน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  เข้าไปได้ไม่ได้ป้องกัน process การผลิต ชิม นี่ซอสอันนี้เค็มไปเว้ย เปรียบเทียบ แต่เขาบอกว่าการสื่อสารที่ใช้เยอะที่สุดคือใช้สายตา ในโรงงานทั้งหลายเนี่ย คือมันใช้หมดแต่ใช้สายตาเยอะที่สุด จึงเป็นที่มาของคำว่า Visual Control Visual คือการมองมอง มองมองให้เห็นอย่างเงี้ย อย่างนี้มองรู้ไหม มองนี่หมายถึงอะไร ห้ามเกิน
25
ความเร็วห้ามเกิน 25 อันนี้นี่จากต่างประเทศก็ 25 ไมล์ พอมันขึ้นมาเตือน ปรับปรุงได้ไหม เห็นอยู่ safety ดูมันขับรถแล้ว มัน เร็วเหลือเกิน ติดป้ายปึ้ง อย่างเงี้ย ให้ Visual Control พยายามสื่อนะไคเซ็นทีละนิดทีละน้อยนะ อย่างเงี้ยถือว่า Visual Control ไหม รู้ใช่ไหมว่าอันไหน อันนี้คือระบบ chiller นะ hot water chiller หรือเปล่าไม่รู้อะไรน้ำเย็นเนี่ย ให้รู้เวลาซ่อม maintenance ง่ายไหมอย่างงี้
ง่าย
ง่ายถูกไหมคล้ายๆกันเขาไปดู
ท่อร้อนน้ำเย็น
ท่ออันไหน
ท่อเข้าท่อกลับ
ถูกไหม ท่อไฟสีอะไรท่อไฟ
สีแดง
เฮ้ยท่อไฟสีเหลือง
สีเหลือง ท่อไฟ
ท่อแก๊สสีอะไรวะงงเอง
เตาแก๊สเหลืองครับ
แก๊สเหลือง แก๊สเหลืองท่อไฟอ่ะ ท่อไฟ
ไฟสีเทาครับ
สีเทาป่ะ
ไฟ
งงเอง
สีเทาครับ สีเทา แล้วแต่จะใช้ครับ
ท่อแก๊สสีเหลืองใช่ไหมท่อน้ำดับเพลิง
สีแดง
แดง
สีแดงนะดับเพลิงสีแดงท่อประปา
ปลาสีน้ำเงิน
สีขาวสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินสีฟ้า มันขึ้นอยู่กับเรากำหนดแต่โดยมาตรฐาน
แล้วแต่สิเอาตัวอยากได้สีหยังก็ท่าเอาเนาะ
เราทำเพื่อให้มันคุ้นเคยกับมาตรฐานให้มันง่ายเราจะได้ทำงานง่าย อาจารย์เดินเข้าไปดูในคาฟูเงี้ยตอนก่อนอาจารย์เป็นวิศวกรคุมคาฟูก่อสร้างนะ
ท่อน้ำก็ได้สีเขียว ท่อน้ำก็ได้สีเขียว
ก่อนเป็นบิ๊กซีนะนี่ท่อเหลืองเรารู้ละเราเรียนมันนั้นมันง่ายมัน Visual Control ไง Visual Control
แล้วแต่อยากได้สี
กระบวนการผลิตไปได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้นทำ Visual Control ได้ไหมหัวหน้างานจะได้ไม่ต้องมาถามวันนี้กี่ชิ้นละ
ดูเคาน์เตอร์เอาครับ
ดูเคาน์เตอร์ก็ได้
ครับ
อันนั้นคือ Visual Control
ครับผม
Visual Control ก็ดูว่ากี่ชิ้นแล้วไงคืออย่างเงี้ย Visual Control ก็แสดงเคาน์เตอร์มันนับอยู่ถูกไหม
ครับ
ได้อยู่ นั่นก็คือเปรียบเทียบไปเห็นนะอย่างนี้ Visual Control ไหม
ก่อน
เป็นนะ Visual Control เป็นการตีเส้นให้รู้นะอันนี้เป็นสำหรับวางพลเลต
เส้น
อะไรก็ว่าไปถือเป็น Visual Control
การกำหนดพื้นที่ครับ
ก็เป็น Visual Control เราเห็นไงตีเส้นเปิดไปรถนี้วิ่งได้แค่นี้คนเดินตรงนี้คนก็บอกอ๋อโอเคปฏิบัติตามระเบียบVisual Control นะอย่างนี้ Visual Control มันเยอะมากเลยอันนี้ Visual Control ไหมดูเข้าใจความหมายนี้ไหมด้านนี้ ถ้าคนปฏิบัติงานเขาจะรู้ ยังไม่ต้องสนตรงนี้ก็ได้นะยังไม่ต้องสนนะจะแค่สื่อ
จำนวน
เปรียบเทียบว่านี้เหมือนกับแบบว่าพอถึงระดับนี้ต้องสั่งของ นึกออกปะวัตถุดิบ ต้องถึงแค่ตรงเนี้ย
มันใกล้จะหมดแล้วครับ
ต้องสั่งใกล้จะหมดแล้วก็ไม่ต้องเห็นก็เดินไปถึงอ้อหมดแล้วเว้ย
หมดไม่ได้ครับ
หมดไม่ได้เราก็ต้องมาคำนวณ lead time อันนี้ไม่
หมดก็ short line ครับหมด
สนใจ lead time หรือระดับน้ำระดับน้ำมันถือเป็น visual control ไหมระดับน้ำมัน
เป็นครับ
เป็นบอกหมดแล้วเราไม่รู้ดูแค่ต่ำแล้วเอาแบบ visual control เป็นการรู้ไงเตือน ต้นนะเนี่ยพอเข้าใจไอเดียนะว่ามองเห็นพี่หน้าพี่เขา
Visual Control น้ำมันรถก็ได้
พี่เข้าใจใช่ไหม
จะหลับ
อ๋อจะรับแต่เข้าใจอยู่นะเดี๋ยวได้ลงละได้ลงละ
Visual Control น้ำมันรถเนี่ย
เปิดเสื้อแดงเปิดเสื้อแดง
ผมพยายามจะฉายภาพให้พี่เห็นเยอะๆพี่จะได้ไปปรับปรุงได้
สิเบิดแล้ว น้ำมันรถ
visual control นะ
เหลือขีดหนึงแค่นั้นเลย
มันรถ
อันนี้ visual control ยังไง
เปิดเสื้อแดงเปิดเสื้อแดง
visual control ยังไงเปรียบเทียบว่าเนี้ยเหมือนกับแบบว่าเราจะทดสอบว่างานดีไม่ดีเนี่ยก็เอางานจริงที่ดีมาวางเอาไว้เป็นตัวอย่าง นึกออกมาผมเปรียบเทียบชิ้นงานจริงไง
ทิศทางไม่เหมือนกัน
ชิ้นงานไม่เหมือนกันสมมติอย่างเงี้ยมันเป็นอันนี้งานดีนี่งานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วอันนี้
มีตกกับบ่ตก
วิธีบอกว่าจะทำติดตั้งถังดับเพลิงจะใช้ต้องเป็นรูปนี้นะต้องพันก่อนเลิกงานต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะก่อนเลิกงานนะคือต้องแบบนี้ก็ไม่ต้องพูดมากนะแปะรูปอย่างเดียว Visual Control ทั้งหมด มีไหมที่ปรับปรุงนะตามกันเงี้ย ผมพยายามจะสื่อให้หมดทุกๆอย่างให้ไปปรับปรุงได้บางทีนึกไม่ออกว่าปรับเรื่องอะไรบ้างมันเยอะไปหมดเลยที่จะปรับปรุงโรงงานให้มันสวยปลอดภัยดีทุกอย่างมันปรับได้เยอะแยะเลย
มีครับ มีป้ายชี้บ่ง เป็น Visual Control ด้วยครับ
ใช่ใช่
ป้ายชี้บ่ง
ป้ายชี้บ่งใช่ อย่างเงี้ยกับ Visual Control ไหมอย่างเงี้ยแค่นี้พอไม่ต้องบอก
ครับ
ผิดอย่างนี้ผิดนะจ๊ะไปดูหน้างานแปะไปเลยแค่เนี้ยพออ๋อโอเคคอยเห็นไง เฮ้ยเห็นเว้ยยก อาจจะติดอีกรูปหนึ่งคนนอนพิการไง ให้เห็นไงไม่ยอมทำใช่ไหม
ซิกซิก
ส่งซิก
อย่างเงี้ยก็ Visual Control ชัดเลยเห็นไหม
ครับ
อันนี้ชัดเจน safety แปะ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 
ป้ายชี้บ่ง
ไฟชี้บ่งนะอันนี้คือป้ายของ
ไม่ต้อง พร่ำเพรื่อ รู้กัน
คำบัง
รู้กัน
ก็เป็น Visual Control เหมือนกันบอกว่า
ก็ต้องเดินไปถามมัน
ผลิตล็อตไหนอะไรยังไงวัตถุดิบเหลือเท่าไหร่ก็เป็น Visual Control เหมือนกัน Visual Control จึงเป็นอะไรที่เยอะแยะไปหมด
แล้วมันเขียน
โอ้มา
เลยถ้าจะปรับปรุงความปลอดภัยอะไรต่างๆนะเต็มไปหมดเลย